สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมาทดสอบระบบให้ดูนะครับ เอาแบบ เอ่อเครื่องมือทางการเกษตรนะฮะของเกษตรกรที่เอาไปใช้เพื่อลดค่าไฟหรือว่าค่า น้ำมันเชื้อเพลิงที่เอามาปั่นไฟฟ้านะครับ อันนี้เราใช้โซล่าเซลล์โดยตรงนะครับ วันนี้จะใช้กับเครื่องนี้ฮะ เป็นเครื่องย่อยไม้นะครับ ย่อย ย่อยอ่าตัวกล้วยหยวกกล้วยหรือว่าหญ้าเนเปียอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ท่านเอาไปใช้บดเพื่อทำอาหารสัตว์นะครับ ตัวนี้ผมใช้มอเตอร์สามแรงม้านะครับ เรามาดูกันว่ามอเตอร์สามแรงใช้กับระบบ โซล่าเซลล์ขนาดห้ากิโลวัตต์ตัวล่าสุดนะครับ ใช้งานได้ไหมหรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน เนี่ยฮะเป็นเครื่อง สับหญ้านะครับสี่ใบมีดอ่าเรามาดูสเปค ของ มอเตอร์กัน นะฮะสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ single phase dual capa นะครับ synchronize มอเตอร์ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับสามแรงม้าสาม เอช พี นะครับ อ่า สองพันแปดร้อย รอบ อ่ากินกระแสอยู่ สิบสามจุดหกเจ็ด แอมป์นะครับอ่าให้ท่านจำไว้นะครับ มันบอกว่ากินอยู่เท่านี้นะครับมอเตอร์สามแรงม้านี่ฮะใหญ่นะฮะ ล้นมือนะฮะ ก็ขับ มูเล่สี่นิ้วนะฮะประมาณนี้ แล้วก็มาขับตัวใหญ่นะฮะ เป็นใบสับ เดี๋ยวผมจะสับหยวกกล้วยกับ หญ้านะฮะอ่าตัวนี้เป็น อ่าเหมือนหญ้าเนเปียอ่าเป็นหญ้า กินนี่นะฮะ จะลองสับให้ดู อ่าผมมาให้ดูตัวเครื่องก่อนนะฮะว่าเราใช้เครื่องตัวไหน ผมใช้เครื่องตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของค่ายแดดเสรีนะครับ ห้ากิโลวัตต์นะฮะตอนนี้แบตมีอยู่ห้าสิบสาม โวลต์นะครับ แดดมาบ้างไม่มาบ้างนะช่วงนี้ฝน ตกเรื่อยๆนะครับเครื่องยังคงใช้งานอยู่นะครับตอนนี้มีซักผ้ามี ทำภารกิจอยู่นะครับตู้เย็นสามตัวที่เสียบอยู่กินอยู่แปดร้อยกว่าวัตต์นะครับ ผมใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตสี่สิบแปดโวลต์สองร้อยแปดสิบแอมป์นะฮะ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับแล้ว มาใช้กับเครื่องนี้ให้ดู นี่ปลั๊กพ่วงนะครับ อันนี้ปลั๊กไฟนะครับ ผมจะกดออนเครื่องนะครับ นี่คือ การกินกระแสนะครับแปดตอนนี้กินอยู่แปดแอมป์นะครับ เดี๋ยวนะฮะเครื่องมันไหลเดี๋ยวผมผมเอายางรองก่อน <laughs> นี่นะเอา รองเท้าฟองน้ำไปรองไว้ก่อนฮะไม่ให้เครื่องมันไหลอันนี้ทดสอบกันสดๆนะครับให้ดู เอาใหม่นะครับเดี๋ยวจะเปิดเครื่องใหม่อีกรอบนึง พอดีเครื่องมันสั่นแล้วมันไหล เริ่มต้นด้วย ตัวหญ้านะครับแล้วก็จะตามด้วยหยวกกล้วย นี่นะ หญ้าที่ได้ละเอียดนะครับ อันนี้เอาไปทำอาหารสัตว์นะครับ อ่ะ เปิดเครื่องเดี๋ยวจะลองด้วย ท่อนหยวกกล้วยนะฮะ นี่นะฮะหยวกกล้วย ละเอียดนะครับ เอาไปให้เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ให้ดูว่ามอเตอร์สามแรงนะครับ ใช้ได้ จากคลิปที่ท่านได้ดูนะครับจะเห็นว่าอินเวอร์เตอร์ตัว ห้ากิโลวัตต์ตัวนี้นะครับรองรับการกระชาก มอเตอร์สามแรงม้าเครื่องสับหญ้าได้นะครับดังนั้นท่านเอาใช้กับเครื่องสีข้าวได้แต่มีเงื่อนไขว่าท่านต้องปรับแต่งเครื่องสีข้าวให้ทำงานในระดับปกติก่อนนะครับปกติหมายความว่าไง กินกำลัง สองพันสองร้อย วัตต์ตามสเปคมอเตอร์นะครับไม่ได้กินเป็นหมื่นวัตต์คงที่และค้างนะครับอันนั้นก็คือสายพานท่านตึงเกินไปนะครับหรือระบบมัน run ไม่ได้ วิธีสังเกตก็คือท่านเสียบปลั๊กด้วยไฟบ้านจริงๆนะครับและให้เครื่องลองทำงานดูและเอา clamp meter ไปคล้องนะครับว่ามันทำงานที่กี่แอมป์กันแน่นะฮะถ้ามันขึ้นไปสี่สิบแล้วมันลงมาไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าขึ้นสี่สิบแล้วค้างอยู่ที่สี่สิบนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับต้องปรับปรุงเครื่องก่อนนะครับ เมื่อปรับปรุงเรียบร้อยแล้วท่านก็เอามาใช้กับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่สี่สิบแปดโวลต์นะครับ เวลาท่านจะทำงานด้วยมอเตอร์ขนาดใหญ่ๆให้ทำตอนที่มีแสงแดดนะครับให้แดดออกมีแสงพระอาทิตย์นะครับมันจะดึงจากแบตเตอรี่น้อยลงนะครับมันจะใช้จากแบตเตอรี่ในการออกตัวนะครับของมอเตอร์ที่กินกำลังวัตต์สูงๆแล้วพอมอเตอร์มัน run ได้นะครับมันจะไปใช้โซล่าเซลล์เป็นตัว จ่ายพลังงานให้ดังนั้นท่านสามารถที่จะ เอาไปใช้งานได้ โดยที่ไม่สิ้นเปลืองแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็คือหลักการ ทำงานของเครื่องตัวนี้สำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจที่จะเอาเครื่องไปใช้ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำนะครับ เครื่องสับหญ้านะครับเครื่องสีข้าวขนาดสามแรงม้าลองดูนะครับก็จะเอามาทำงานแบบนี้ได้แต่ผมไม่การันตีนะครับว่าซื้อไปแล้วบางท่านก็บอกว่า เออไม่เห็นทำได้นะครับอันนั้นแล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่เครื่องนะครับท่านต้องเอาสเปคเครื่องจริงๆนะครับว่าสามแรงม้าคือ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ มันคือตรงนั้นนะฮะแต่ไม่ใช่สามแรงม้าของท่านกินอยู่หมื่นวัตต์อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ท่านต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยแต่ละเครื่องแต่ละปั๊ม มันไม่เหมือนกันนะครับการกินไฟในการตั้งค่าสายพานหรือว่าหรือว่าปั๊มน้ำบางตัวที่กินแอมป์สูงด้วยสภาพความเก่าเก็บของมันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะทำให้รันไม่ได้อันนี้ก็ บอกไม่ได้นะฮะท่านต้องไป เช็คของท่านเองนะครับแต่ถ้ามันขึ้นพีคไปแล้วมันตกลงมานะครับอยู่ในเลนส์ของตัวนี้นะครับกินคงที่อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แอมป์นะครับถ้าไม่เกินนี้รันได้แน่นอนฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูการกินไฟนะฮะจากมอเตอร์สามแรงม้านะครับ ที่ยังไม่ได้ปรับแต่งปรับตั้งนะฮะ นี่ผมจะเสียบด้วยอินเวอร์เตอร์ตัวขาวนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะกด on switch นะครับท่านสังเกตดูตรง chrono timer นะครับให้ดูว่าการกินไฟกระชากขึ้นไปเท่าไหร่นะฮะ เครื่อง ปุ่มเบเกอร์นี่ทริปไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัวเครื่องนี้นะฮะ ตัว continue ของเครื่องเนี่ยรับได้แค่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แอมป์เท่านั้นนะครับแต่เมื่อกี้เราเห็นว่าวิ่งไปจนถึง สี่สิบเจ็ด แอมป์ แล้วสามารถวิ่งอยู่ได้ตั้งนานนะฮะคือมันทนการกระชากได้สูงมาก ตัวนี้นะฮะได้ สี่สิบ กว่าแอมป์ได้อยู่หลายวินะครับ แต่มันไม่สามารถผ่านไปได้นะครับเพราะอะไร เพราะว่าตัว ตัวเครื่องนะครับ สายพานมันตึงเกินไปนะครับเหตุการณ์ลักษณะนี้คือ เราจะต้องทำการแก้ไขสายพานก่อนนะครับ ให้หย่อนลงมานิดนึงนะครับไม่งั้นมันจะกินกระแสสูงมากฮะแล้วเครื่องเราจะ รันไม่ไหวนะครับเพราะว่าสเปคเครื่องจริงๆถ้ารันได้เนี่ยกินอยู่แค่สิบกว่าแอมป์นะฮะ สี่สิบสองแอมป์ตอนสตาร์ทนะครับแล้วก็จะวูบลงมาเหลือแค่สิบกว่าแอมป์นะครับถ้าเครื่องทำงานได้ปกติ โอเคเดี๋ยวผมจะแก้ไขเครื่องก่อนนะครับ อ่าให้ดูนะครับ อันนี้คือ ตัวสายพานนะฮะมันตึง มันตึงมากไปหน่อยนะครับเราต้องลด ให้ความตึงให้น้อยลงนะครับไม่งั้นมันจะฉุดมอเตอร์นะครับจนกินกำลังแอมป์สูงไปเรื่อยนะครับสูงขึ้นมากเครื่องรันไม่ได้ก็เพราะสายพานนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้สายพานหย่อนลงหน่อยแล้วก็เครื่องยังคงทำงานได้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมปรับแก้สายพานนะครับให้หย่อนลงมาหน่อยนะครับไม่ให้ตึงมากนะครับและเดี๋ยวผมจะออนสวิตช์นะครับ เอาเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ อ่านี่นะครับก็จะเห็นแล้วว่า เครื่องทำงานได้นะครับกับมอเตอร์ขนาดสามแรงม้านะครับ เพียงเราต้องปรับแต่งสายพานมอเตอร์หน่อยนะครับอย่าให้มันตึงจนเกินไปนะครับมันไม่สามารถจะลากถึงสี่สิบแอมป์ตลอดเวลาไหวนะครับ พอเราหย่อนลงมาในระดับหนึ่งเครื่องจะทำงานได้โดยปกติเลยนะครับ อ่าผมลองอีกครั้งนะครับ มาว่ากันถึงปัญหานะครับ เมื่อกี้ผมแสดงให้ดูในคลิปนะครับ ว่ามันกินไปถึงสี่สิบกว่าแอมป์นะครับสี่สิบกว่าแอมป์เมื่อคิดมาเป็นวัตต์ หรือเป็น วี เอ มันตกหมื่น ประมาณหมื่นวัตต์นะครับเครื่องมันแค่ ห้าพัน วัตต์แต่มันต้องทำงานที่หมื่นวัตต์นะครับเพราะอะไรเพราะว่า สายพานนะบางทีถ้าเราตึงเกินไปนะครับตึงมากๆมันมอเตอร์มันลากมันลากมู่เล่ไม่ไหวนะครับแอมจะขึ้นไปถึงสี่สิบ กว่ากว่าพอสี่สิบกว่ากว่าแล้ว ทำให้เครื่องตัดนะครับท่านต้องหย่อนสายพานลงหน่อยนะครับต้องหาจุดเหมาะสมเอาเองนะครับอ่าอันนี้ผมหย่อนลงโดยผมเสริม ผมเสริมน็อตเข้าไปนะฮะหนึ่งตัวข้างละหนึ่งตัวนะฮะให้มันสูงขึ้นมาประมาณอีกหนึ่งเซนนะฮะหนึ่งเซนแล้วอ่ามันก็จะหย่อนลงหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันทำให้มอเตอร์สามารถที่จะ run ได้นะฮะสามแรง run ด้วยโซล่าเซลล์ได้ อันนี้คือข้อจำกัดนะครับถ้ามอสายพานมันตึงมากนะครับ แรงบิดมันจะไม่พอนะครับแอมมันจะพุ่งขึ้นพอพุ่งขึ้นเครื่องจะตัดการทำงานนะฮะอันนี้ท่านต้องแก้โดยวิธีการท่านไปตั้งมอเตอร์ของท่านนะครับ เครื่องสีข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเสียบกับไฟบ้านดูและคล้องแอมไว้นะครับ มันจะต้องลดลงมาจาก สี่สิบ แอมป์แล้วเหลือแอมป์จริงๆของมันที่ทำงานนะครับ เช่นตัวนี้มันบอกว่า สิบสาม แอมป์ก็ต้องทำงานไม่เกิน สิบสาม แอมป์นะครับ หลังจากที่ run ออกตัวได้แล้วนะครับ ควรจะให้เป็นอย่างนั้น เครื่องถึงจะทำงานได้ แต่ถ้ามอเตอร์สายพานมันตึงเกินไป มันจะคงที่ที่ สี่สิบสอง แอมป์ไปฮะ ลากยาวเลย เครื่องจะขับไม่ไหวนะครับ อันนี้คือ อ่า ข้อควร สังเกตนะครับ แล้วก็ ต้องเข้าใจเรื่องของ การทำงานของระบบโซล่าด้วยนะครับ มันเป็นพลังงานที่ยืมมาจากแสงแดดแล้วอินเวอร์เตอร์มันมีข้อจำกัดนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าข้ามข้อจำกัดมาได้เยอะแล้วนะครับ ตัว ห้าพัน วัตต์ แต่สามารถที่จะทนกระชากได้ถึง หมื่น วัตต์ นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ลองดู อ่าตัว Shino Timer นะครับ มันจะมีอยู่สามรุ่นนะครับ สี่สิบ แอมป์ หกสิบสาม แอมป์ แล้วก็ แปดสิบ แอมป์ อ่าถ้าท่านใช้รุ่น สี่สิบ แอมป์ แล้วท่านมาใช้กับมอเตอร์สามแรงนะครับ แล้วกระชากขึ้นไป สี่สิบ กว่านะครับ ไอชิโนมันจะตัดนะฮะ เพราะว่ามันรองรับได้สูงสุดเท่านั้นนะครับ อ่าอย่างผมใช้ตัวนี้ หกสิบสาม แอมป์ มันเลยใช้ได้นะครับ แต่นะครับ เราต้องเข้าไปเซตโหมดบางโหมดเพิ่มเติมนะฮะ อ่าผมต้องจะเข้าไปที่ พี ศูนย์ สี่ นะครับ ตรงไฟต่ำเนี่ยให้ off นะฮะ ปกติเนี่ยมันอยู่ที่ร้อย ร้อยห้าสิบนี่ต่ำสุดนะครับ กดลงมาอีกทีมันจะเป็น off ไปเลยนะฮะ ให้ท่าน off ตัวนี้ไว้ก็คือไม่ทำงานนะฮะ มันจะตัดไฟต่ำออกไปเลย เราเผื่อช่วงกระชากนะฮะ แล้วก็ พี ศูนย์ เจ็ด ท่านก็ตั้งมาให้สูงเท่าที่เครื่องมันดึงไปนะครับ ถ้าเครื่องมันดึง สี่สิบ ห้า สี่สิบเจ็ด ท่านก็ต้องให้มันยอมดึงดึงเกินไปนะครับ อ่า ระยะเวลาท่านก็อาจจะต้องมาเพิ่มนะ พี ศูนย์ แปด เนี่ยอาจจะเพิ่มเป็น สิบ วินะครับ ยอมให้เครื่องกระชากไปก่อนนะครับ แล้วตัดการทำงาน เข้ามาเมื่อแอมมันลดนะครับ ภายใน สิบ วิอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องมีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ที่ชิโน timer ไม่งั้นชิโนมันจะตัดนะครับ เพราะเจอมอเตอร์กระชากสูงๆ แล้วมันกระชากคงที่นะครับ